สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะปลวกน้อยต่างแดนนะ หลายๆ คนถามเข้ามานะคะว่าเขาเป็นใครมาจากไหนทำไมมาเปิดร้านนวดที่ประเทศเยอรมันได้ แล้วก็มาวีซ่าอะไร ปลวกน้อยต่างแดนจริง ๆ แล้วชื่อเป้นะคะ อายุ สี่สิบ ปีแล้ว อยู่ที่ประเทศเยอรมนีมา สิบสอง ปีแล้วค่ะ มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง วีซ่าที่มานะคะ เป็นวีซ่าแต่งงานกับฝรั่งมา และทุกวันนี้ก็หย่ากับฝรั่งไปนานพอสมควรแล้ว ตอนที่เราหย่าเนี่ยคือเราเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ต่อก็คือไม่อยาก move กลับที่เมืองไทย ตอนนั้นเราได้สัญชาติเยอรมันแล้วนะคะ แล้วก็มีใบขับขี่มีคือคือใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว ในส่วนของภาษาเนี่ยปวกน้อยใช้ภาษาเยอรมันส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ภาษาไทยกับคนไทยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ภาษาอังกฤษปวกน้อยพูดไม่ได้เลย Paelekปลวกน้อยต่างแดนเนี่ยเป็นชื่อช่อง YouTube Facebook TikTok ไอ จี ทุกๆช่องทางบนโลกโซเชียลเนี่ยก็คือจะใช้ชื่อเดียวกันหมดเลย สามารถกดติดตามได้นะจ๊ะ ช่องของเป้เนี่ยก็คือเน้นแชร์ประสบการณ์ เน้นแชร์ในสิ่งที่เป้เคยทำมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์ตัวเองทั้งหมดเลย แล้วก็จะเล่าสู่กันฟัง จุดประสงค์ก็เนี่ยค่ะ เผื่อว่าใครที่แบบอยากจะมาอยู่ที่นี่ หรือว่าใครที่อาศัยอยู่ที่นี่แล้วอยากจะหาข้อมูลในเรื่องบางเรื่องที่แบบเออเราไม่รู้อย่างเงี้ย เผื่อช่องของเป้เนี่ยจะเป็นแนวทางจะเป็นแบบเออความรู้ให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังกันและในส่วนของช่องนะคะ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีบ้างก็เลือกชมเลือกฟังในสิ่งที่มันมีประโยชน์เอาเนาะแล้วก็อยู่เนี่ยก็คือเช่า Wohnung อยู่ค่ะ Wohnung ก็จะให้เทียบให้นึกถึงเมืองไทยก็จะเป็นคอนโดที่มันมีสองห้องสามห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่าเช่าค่อนข้างสูงค่ะ ปวกน้อยอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่า ยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะใดๆก็แล้วแต่นะ ทำไมปวกน้อยถึงเลือกอยู่ที่ประเทศเยอรมนีต่อก็เพราะว่าปวกน้อยรู้สึกว่าอยู่ที่เนี่ยมันสบายใจกว่าในส่วนของตัวเองนะ ทุกอย่างมันดีกว่าหมดเลย แล้วก็เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้เหมือนอยู่เมืองไทยและที่สำคัญเราอ่ะชอบอากาศที่นี่ ชอบความเป็นอยู่ชอบความอิสระที่เมืองนอก โอเค ความดิ้นรนน่ะมันเยอะมากๆเลยทุกคนดิ้นรนทุกอย่างมันยากไปหมดค่าครองชีพสูง แต่ว่าบวกลบคูณหารดูแล้วปวกน้อยเลือกที่จะอยู่ที่นี่มันมันโอเคสำหรับปวกน้อยกว่า และร้านนวดของปวกน้อยเนี่ยก็คือเราทำเองเปิดได้สองปีแล้วค่ะ ปวกน้อยอาศัยอยู่ที่นี่ตัวคนเดียวค่ะ ญาติพี่น้องมีแต่ว่าไม่ค่อยได้ติดต่อกันไม่ได้คอนแทคกัน แล้วก็ตอนที่ปวกน้อยมาปวกน้อยมาเองนะไม่ได้แบบให้ใครดึงมา แล้วก็ คือคือใช้ชีวิตเองตัวคนเดียวเนี่ยพูดง่ายๆ ถ้าถามว่าอยู่ที่เนี่ยมันยากไหมลำบากไหมมันก็จะบอกว่ายากก็ยากจะบอกว่าง่ายก็ง่าย มันอยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราจะปรับตัวยังไงแบบไหนได้ ทุกวันนี้ปวกน้อยก็ ยังใช้ชีวิตเรียบๆง่ายๆค่ะ ก็เปิดร้านนวดแล้วก็ทำงานกลับบ้าน แล้วก็ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็ใช้ชีวิตประมาณนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็คือมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยในส่วนของปวกน้อยนะคะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามใหม่อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ปวกน้อยต่างแดนด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามปวกน้อยไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ปวกน้อยเอามาลงให้เพื่อนๆได้ดูกันจ้า